ทหารกองกำลังผสมคาเรนีมีทั้งหมด 82 นายนะครับ บุกเข้าโจมตีทหารเมียนมาที่ค่ายผาซองอำเภอผาซองจังหวัดลอยก่อรัฐคาเรนีครับ จุดนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ระหว่างบุกโจมตีทางฝ่ายทหารเมียนมาได้ตอบโต้ด้วยการใช้โดรนทิ้งระเบิดใส่ฝ่ายต่อต้านนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 นาย บาดเจ็บอีก 17 นายครับ ในจำนวนนี้มีผู้บาดเจ็บที่เป็นทีมทหารเสนารักษ์จากฟรีเบอร์มาเรนเจอร์หรือว่า FBR นะครับได้รับบาดเจ็บ 7 นาย ขณะเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ แล้วก็ถูกทหารเมียนมาทิ้งระเบิดใส่รอบที่ 2 ครับ ทั้งหมดถูกส่งมารักษาตัวในไทยนะครับ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ครับ
สำหรับค่ายทหารเมียนมาที่เมืองผาซองเป็นค่ายทหารที่ตั้งอยู่บนเนินเขา และอยู่ติดกับหมู่บ้านผาซองนะคะ อยู่ห่างจากสะพานผาซองไปทางทิศเหนือประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ เป็นค่ายทหารเมียนมาเพียงแห่งเดียว ที่ทางฝ่ายกองกำลังติดอาวุธคาเรนี พยายามจะบุกเข้ายึดแต่ว่าไม่สำเร็จ โดยมีปฏิบัติการโจมตีทหารเมียนมาค่ายดังกล่าวผ่านมาแล้ว 2 เดือน แต่ก็ยังไม่สามารถยึดได้ค่ะ
ส่วนที่ชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเขตติดต่อกับอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาครับ มีเสียงการสู้รบแล้วก็กลุ่มควันขนาดใหญ่หลังการปะทะกันระหว่างทหาร KNLA กับ BGF กองกำลังพิทักษ์ชายแดนสหภาพเมียนมานะครับ ใช้โดรนทิ้งระเบิด 4 ลูก แล้วก็มีเสียงปืนยิงปะทะกันต่อเนื่องประมาณ 40 นาทีครับทำให้มีชาวเมียนมาอพยพเข้ามายังฝั่งไทยกว่า 100 คน ด้านพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ถากูลปุณสิริ รองผู้บัญชาการตชด.พร้อมกับหน่วยงานความมั่นคงครับ ตรึงกำลังตามแนวชายแดนนะครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน และดูแลความปลอดภัยให้กับผู้หนีภัยการสู้รบที่เข้ามาอย่างฝั่งไทย เบื้องต้นยังไม่มีผลกระทบต่อไทยนะครับ ส่วนบรรยากาศที่ด่านเจดีย์ 3 องค์ ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ได้หยุดการขนส่งสินค้าชั่วคราวครับ จนกว่าสถานการณ์สู้รบจะดีขึ้น